เรื่องเนี้ยยังไง
ขี้เกียจเอา
คือ ขี้เกียจเรา
คือเดี๋ยวพอเนี่ยชาวเน็ตก็จะบอกว่าหน้าตาก็เหี้ยกูเป็นกูก็ไม่เอามึงหรอกค่ะพักนะคะชาวเน็ตกูรู้นะคะว่ามึงจะคอมเมนต์อะไรนะคะกูก็ไม่ได้สวยนะคะคือเราก็ไม่ได้สวยมากมายแต่หมายถึงว่าเราไม่ได้
แต่เราก็มี
แต่เราก็มีอะไรดี
อ่า
เราคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติของแบบว่าคนที่มันคบกันมาอยู่ระยะหนึ่งช่วงวัยรุ่นมันก็เป็นฮอร์โมนใช่ป่ะมันก็เป็นฮอร์โมนความพุ่งพล่านของตามนั้นไปเราไม่ได้เบื่อผัวเราไม่ได้อะไรแต่เราอาจจะเป็นเรื่องเบอร์
เออ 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 คือบางทีก็เหนื่อย
คือบางทีเราก็เหนื่อยบางทีเราก็อะไรแต่เราก็ต้อง feed เขาบ้างเพราะว่าเขาเออเราก็ต้อง
อ่า
feed เขาบ้างอ้าวมันก็เหมือนสิงโตฮะ
เดี๋ยวมันไปไปเออ
สิงโต อ่างสิงโตที่ให้อาหารหนึ่งครั้งสัปดาห์แล้วมันอยู่ไปเลยหนึ่งอาทิตย์ใช่ป่ะพอมันย่อยเราก็ค่อย feed ใหม่แล้วก็อ่ะถ้าเรา take มันอย่างเงี้ยมันก็จะ happy ไงเข้าใจป่ะเออเหมือนแบบประมาณ
เอ อเดี๋ยวมันจะถ้าเราไม่ฟีดเลยมันก็จะเป็นสิงโตผอมๆเนาะมันก็จะโหยหา
เออเออ มันก็จะรู้สึกว่าแบบมันเกินไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ให้เลยหรออะไรอย่างเงี้ย
แล้วเคยไหมที่แบบเออจะแต่เราไม่เอาจริงๆอย่างนี้ได้ไหม
เรา
เลยพูดว่าอะไรอ่ะไหนบอกหน่อยดิ
มันจะเป็นอย่างนี้สมมติว่าเวลาเขาเขาจะมาเรารู้อยู่แล้วว่าสมมติว่าเราทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยแล้วเราทำมา
มาละเออ
ทำมาแต่ตัวหนูจะเป็นอย่างนี้ เล่นใหญ่
แล้วเขาจะทำยังไงเขาก็จะไปเลย
นางก็ถามว่า ทุกครั้งมึงทำแบบนี้ทุกครั้ง กูแค่จับตัวมึงเฉยๆกูแค่บางทีกูแค่จับตัวมึงมึงเป็นอะไรเข้าใจปะ
บางทีพี่ซี
มึงเป็นอะไร
มาโดนตัวฉันก็ปวดท้องอ่ะ โอ๊ยบอกมึงป่วยตลอดเวลาเลยกูแค่มาโดนตัวมึงเฉยๆกูไม่ได้จะอะไรฉันบอกก็บอกไว้บอกไว้เฉยๆว่าปวดคอปวดปวด
เออเขาไม่ได้อะไร เออ เออ แต่แต่ว่าแต่เราก็จะรู้ว่าอันเนี้ยสมมติว่าแบบมันมันรู้สึกว่าเอออันเนี้ยมันเกินไปแล้วอะไรเงี้ยเขาก็จะงอนไม่คุยกับเราครึ่งวัน
หรอ
เออหนูหนูก็แบบอ้าวให้มันจบจบไป จบไป เอ๊ะ นึกออกอะ
แล้วเอาไหมเอาไหม
นางก็เอ้า
อ้าว
นาทีทอง นาทีทองคุณ
ไม่ใช่แบบว่าเอออย่างนี้แล้วหมดอารมณ์ไม่มี
เอ อ ไม่มีไม่มีพี่มีเป็นปะ
ก็จะรู้ว่าอันนี้คือเขาเขาเขาต้องละ
ต้องละเออเขาต้องแล้วเออเขา
ต้องละ ถ้าเรามัวแต่บ่ายเบี่ยงมันมันน่าเกลียดเกินละ
ซึ่งมันเอาจริงนะคือนับกันได้เลยว่าหนึ่งเดือนแม่งมีไม่เกินสองครั้งเป็นปะ ใช่ไหมเออหนูว่ามันเป็นเรื่องอายุแบบว่าเรื่องแบบ
เออมันถึงเวลาเขาเองก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่มาแบบอะไรมากมายก็จะแบบนานๆท
มึงมันแบบ เออแล้วหนูก็เลยหนูก็เลยแบบว่าด้วยความที่หนูแบบไม่รู้จะยังไงหนูก็เลยมีหนูไปญี่ปุ่นหนูก็บอกว่า
ี
เธอเดี๋ยวเราไปร้าน sex toy กันดีกว่า อุ๊ยผัวฟังดูแล้วตื่นเต้นกูไปซื้อนี่ค่ะปลอมค่ะ เรื่องจริง
กูไม่ได้จะซื้ออะไรที่แบบคือให้เขาไปเลย
หนูไปซื้อกระป๋อง หนูหนูเลือกให้เลยเธออันไหนยังไงซื้อไปเลยสามอันจริงๆ
หามันแป๊บเดียวหมดยังไง
คือมันล้างได้คุณพี่อุ๊ยโซอย่าเสดเหลือเกิน
อ๋อเหรอ ขอขอยืมขอยืมบ้างดิขอซื้อมาบ้าง
ว่าไม่ได้เธอก็ไปซื้อสิจริงๆคุณพี่มีป่ะมี เลยเพลินๆหนูแบบทำได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับรายการมนุษย์ที่เรียกว่าผู้ชายกับช่องอโศกมนตรีค่ะ